สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott นักอ่านไพ่ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ อิทธิพลของเด็กถือไม้เท้าการเริ่มต้นการเรียนรู้การมองหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ โฟกัสไปในสิ่งที่ตัวเองทำหรืองานหน้าที่ในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบนั่นเองนะคะ ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ความขวนขวายการกระตือกระตือรือร้นนะคะ เรียกว่าจะมีเข้ามา ช่วงนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ หรือเรียกว่าสถานการณ์เหตุการณ์รอบข้างรวมถึงไพ่เดทเนี่ยคนวันอาทิตย์เป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวนะ ไม่ค่อยชอบที่จะยุ่งหรือว่าสุงสิงกับใครนะคะถ้าทำงานก็เรียกว่ามักจะทำงานในส่วนที่ตัวเองทำนะคะ หรือว่าในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยนะคะ มากกว่าที่จะไปเดินไปยุ่งไปคุยกับคนนั้นคนนี้นะคะ สิ่งที่ตัวเองเฝ้าคอยนะคะ สิ่งที่ตัวเองรอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าขอให้มีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะ โอกาสนะคะ สิ่งที่เฝ้ารอเฝ้าคอยนั้นอยู่ไม่ไกลเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ตัวเราเองก็ต้องรู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะ พัฒนาตัวเองอย่าย่ำอยู่กับเดิมอย่าอย่าย่ำอยู่กับที่เดิม อย่าทำอะไรในรูปแบบซ้ำๆเดิมๆต้องมีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงให้ทันกับเรียกว่าเทคโนโลยีสิ่งต่างๆนะคะ อย่าหยุดต่อการเรียนรู้ด้วยนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ การงานในวันนี้ก็ถือว่ายังยังมีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของงานสำหรับคนที่มีงานทำอยู่เนาะแต่ถ้าใครที่ตกงานว่างงานช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการรอนะคะ หรือบางคนอิทธิพลของไพ่เดทเนี่ยมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับบุคคลนั้นบุคคลนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่พอปัญหาของตัวเองมักจะเกิดความเครียดสับสนวิตกไม่มั่นใจไม่แน่ใจนั่นเอง อันนี้คือจุดด้อยของคนวันอาทิตย์นะคะ แต่คนวันอาทิตย์คุณมีความเก่งคุณมีความสามารถอยู่แล้วนะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองเท่านั้นเองนะคะ เหตุการณ์สิ่งต่างๆในวันนี้ก็ยังคงเรียกว่าประคับประคองไปได้ด้วยดี ส่วนการเงินจะมีโชคเข้ามาจะมีการเงินที่ดีเข้ามา หรือการเงินคนวันอาทิตย์ต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าการเงินเฉพาะวันนี้คนวันอาทิตย์คุณยังบริหารได้ดี แต่คุณอาจจะไปเครียดในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระนะคะ เรียกว่าอยากจะเคลียร์ให้จบ อยากจะเคลียร์ให้หมด แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการได้ในทันที ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกัน ตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารจะให้โชคนะคะ ส่วนความรักวันนี้รักไม่ได้โดดเด่นนะคะ เรียกว่าบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันมากกว่านะคะ เรียกว่าต่างคนต่างก็มุ่งหน้าไปในเรื่องของการทำงาน การสร้างอนาคตหรือความมั่นคงให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่นะ คนโสดเนี่ยมีคนคุยเข้ามาแต่ถ้าถามว่าถูกใจไหมก็อาจจะยังยังรู้สึกว่าไม่ได้ถูกใจเนาะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเคมีมันยังไม่เข้ากันนะคะ สุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะ เรียกว่าไพ่เดทเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับคำว่าพวกโรคที่ต้องกินยาทานยาพบแพทย์พบหมออยู่บ่อยๆเป็นประจำความดันไมเกรนก็ใช่นะคะ เพราะบางคนเกิดจากความเครียดหรือคุณผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกช่องคลอดมดลูกเป็นตกขาวเป็นฤดูขาวนั่นเองค่ะ อิทธิพลของไพ่เดทวันนี้อาจจะมีข่าวร้ายนะคะ ข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะจำไว้นะเธอมีเจตจำนงอิสระในการเลือกจัดการชะตาชีวิตให้กับตัวเองเสมอค่ะ เลขหน้าไพ่สำหรับคนที่ชอบมีเลขหนึ่งมีเลขสามและเลขหนึ่งนะคะ วันนี้คนวันอาทิตย์นะคะอขอพรกับท้าวเวสสุวรรณหรือว่าพระแม่กาลีนะคะ เรียกว่าจะทำให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆนั่นเอง หรือโต๊ะทำงานจัดระบบระเบียบนะคะ โต๊ะทำงานให้ดีด้วยนะ จะเป็นการเสริมโง่เฮงนะคะ ให้กับคนอาให้กับตัวเราด้วยค่ะ ต่อไปมาดูคนวันจันทร์บ้างค่ะ คนวันจันทร์นะคะแปดเหรียญนะคะ ฝึกฝนพัฒนานะคะแปดเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่า make money เก่ง หาเงินเก่งนะคะ วางแผนวางแผนในเรื่องของการเงินได้ดีนะคะอ่า The Emperor ศักดิ์ศรีหน้าที่ความรับผิดชอบนี่เรียกว่าวันนี้ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามา มีงานใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่นะคะ มีหน้าที่มีความรับผิดชอบสิ่งต่างๆ รวมถึงนะคะ ก็จะได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากด้วย งานที่เกี่ยวข้องกับงานพูด งาน present นะคะ งานเซลล์ งานค้าขายเรียกว่าค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะคะ คุณทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวในวันนี้ ใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งาน ใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชา วันนี้งานค่อนข้างจะมาก งานค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะ บางคนนี่ไม่ได้ไม่ได้สนใจใครเลยนะคะ เรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับงานก้มหน้าก้มตาอยู่กับหน้าจอคอมหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ เรียกว่ามุ่งไปในเรื่องของการงานและก็ความมั่นคงนั่นเองค่ะ การค้าการขายยังถือว่ามีความโดดเด่นนะคะ ตำแหน่งลูกน้องบริวารเป็นตำแหน่งที่ดีเข้ามาสนับสนุนเข้ามาให้การผลักดันนะคะ เรียกว่าได้ทีมงานที่ดีนั่นเองค่ะ ส่วนการเงินขยันเข้าไว้นะคะ มีแนวโน้มที่การเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน และยิ่งอิทธิพลของเมจิกเชียนนะ เรียกว่าหมดหมดหาได้นะคะ บางคนถามว่าการเงินตึงมือมีคนช่วยไหมก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ แต่ก็อาจจะไม่ได้มากมาย สุดท้ายตนอาจจะเป็นที่พึ่งแห่งตนมากกว่านะคะ ส่วนความรักวันนี้นะ เรียกว่า ในเรื่องของความรักเนี่ยพยายามใส่ใจนะคะให้ความสำคัญซึ่งกันและกันรับฟังเรื่องราวของกันและกันบ้างนะคะมันจะทำให้ความรักมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็จะไปต่อได้ส่วนคนโสดนะหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะในช่วงนี้มีคนเข้ามาไหมก็มีคนเข้ามานะแต่คุณอาจจะยังไม่ได้สนใจนะคะหรือว่ายังไม่ได้ให้ความสำคัญนั่นเองค่ะสุขภาพนะคะก็เรียกว่าคนวันจันทร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังเนาะอาจจะเกิดจากการนั่งนะคะหรือการยืนการเดินในท่าซ้ำๆเดิมๆนานๆนั่นเองนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมถ้ารอคอยเป็นสมใจปรารถนาแน่นอนค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขสี่และเลขหนึ่งค่ะวันนี้คนวันจันทร์ขอพรในศาสตร์พระมหากษัตริย์นะคะหรือขอพรกับองค์พระศิวะเนาะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะ คนวันอังคารนะคะการงานนะคะความคิดนะคะสองไม้เท้าเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับความคิดนะคะเฝ้ารอเฝ้าคอยสิ่งต่างๆเรื่องราวนะคะงานอาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยการอนุมัติงานจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันนั่นเองนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้เนาะ ในเรื่องของงานนะคะก็ยังมีแนวโน้มนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีสิ่งที่คุณเฝ้ารอเฝ้าคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้หรือช่วงนี้บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในโลกออนไลน์เรียนรู้ในเรื่องของการตลาดเรียนรู้ในเรื่องของภาษาสิ่งต่างๆเข้ามาก็เรียกว่าจะเป็นการส่งเสริมนะคะในเรื่องของงานหรือหน้าที่หรือสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยได้เรียกว่ามันจะมีการพัฒนาที่ดีเกิดขึ้นแต่อย่าอยู่กับคำว่ากังวลนะคะเพราะว่าคนวันอังคารบางครั้งอาจจะมีความกังวลมีความลังเลมีความสงสัยเกิดความไม่มั่นใจไม่แน่ใจเกิดขึ้นนะคะขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะในช่วงนี้การงานยังถือว่าเป็นอิทธิพลของการหยุดอยู่ที่เดิมนะเรียกว่างานก็ยังมีความมั่นคงอยู่นั่นแหละนะคะถ้าถามว่างานที่ทำอยู่มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไหมก็มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นมีโอกาสที่จะก้าวหน้าขึ้นนะคะใครที่รองานมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานหรือราชินีพระจันทร์บางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะงาน present งานเขียนแบบงานออกแบบนะคะเรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกโปรเจกต์นะคะสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะก็เรียกว่าการงานโดดเด่นส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็มีแนวโน้มที่จะมีโชคเข้ามาตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะตัวเลขจากความฝันจะให้โชคค่ะบางคนอาจจะกำลังมองหาช่องทางโอกาสในการที่แบบ จะหารายได้เสริมนะคะหางานจ็อบนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าการเงินยังถือว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามายังหมุนหรือว่ายังจัดการบริหารในเรื่องของการเงินเนี่ยได้ดี นะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ อุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยเนาะ หรือการเงินของคนวันอังคารวันนี้อาจจะหมดไปกับเสื้อผ้านะคะ เครื่องประดับสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ ใครที่อยากจะได้รถนะคะ อยากจะได้บ้านหรือว่ามองในเรื่องของที่ดินเอาไว้นะคะ ก็เรียกว่ามีแนวโน้มที่จะได้ด้วยค่ะ ส่วนความรักเนาะวันนี้อาจจะเรียกว่ารักมันเป็นอาจจะดูเงียบดูเหงานะคะ เพราะว่าเป็นอิทธิพลของคำว่าห่างไกล บางคนห่างไกลกันด้วยงานนะคะ ห่างไกลกันด้วยหน้าที่นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของความรักเท่าที่ควร แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าโดยภาพรวมยังเป็นความรักที่ดีนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความเงียบความเหงาเข้ามาอยู่บ้าง ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าคุณมีคนที่คุณแอบชอบแอบมองนะ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดหรือเข้าไปทักทายเข้าไป เรียกว่าใกล้ชิดนะคะ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ หรืออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเราไม่คู่ควรหรือเปล่านะคะ สุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ เลิกผัดวันประกันพรุ่งได้แล้วนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขสอง มีเลขสอง และเลขศูนย์ค่ะ ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์ขึ้นมาเป็นไพ่นักบวชเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้รักษาศีลห้านะคะ เรียกว่าถ้าเรารักษาศีลศีลก็จะรักษาเราด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะ หรืออาจจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับผู้ปฏิบัติธรรมก็ได้นะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธนะคะ อิทธิพลของสิบเหรียญนะคะ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะคะสิบเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ บ้านทรัพย์สิน บางคนอาจจะกำลังมองมองอ่ามองหาบ้านมองหาคอนโดนะคะอ่าช่วงนี้ก็เรียกว่านอนไม่ค่อยจะหลับนะ นอนดึกนอนดื่นนะคะ มีเรื่องราวเข้ามาให้ต้องเครียดให้ต้องวิตกให้ต้องกังวล หรือบางคนเดินทางกันแต่เช้ามืดกว่าจะกลับบ้านก็ดึกดื่นเลยทีเดียวการงานวันนี้อาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของงานนะคะ การจัดสรรการแบ่งงานกันนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับงานประชุมงานอบรมงานสัมมนา ไม่ว่าจะเป็นในบริษัทหรือว่านอกพื้นที่นะคะ ตำแหน่งลูกค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เรียกว่าวันนี้ก็อาจจะปิดจ็อบได้ดีเลยทีเดียวในเรื่องของงาน การค้าการขายยังมีออเดอร์เข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะการงานวันนี้ก็เรียกว่าจะได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ หรืองานที่คุณรอที่คุณคอยเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ อาจจะมีการเซ็นสัญญาการต่อสัญญาเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนการเงินนะคะ เรียกว่าช่วงนี้หมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนอาจจะมีเงินปันผลเงินเงินอ่าเงินจากส่วนแบ่งส่วนต่างนะคะ เงินสหกรณ์เข้ามานะคะ ก็เรียกว่าการเงินยังถือว่า บริหารได้ดีแต่บางคนสามเหรียญนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการจำนองจำนำด้วยนะบางคนจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการรีไฟแนนซ์นะคะใครที่จะซื้อรถซื้อบ้านดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยอาจจะต้องมีคนกู้ร่วมมีคนซื้อร่วมนะคะส่วนความรักโดยภาพรวมถือว่ายังคงเป็นความรักที่ดีนะถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะมีความห่างไกลเข้ามานะคะเรียกว่าระยะทางไม่ได้ส่งผลถ้าเป็นคนโสดนะคะจะมีคนคุยคุยเข้ามาเป็นคนใกล้ไม่ใช่คนไกลนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยคนที่คุณอาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจนะคะสุขภาพเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ จำไว้นะชีวิตคือการเรียนรู้จงสนุกกับทุกบทเรียนในชีวิตของเธอค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขแปดและเลขสามค่ะ วันนี้คนวันพุธตำแหน่งบ้านนะคะปัดกวาดทำความสะอาดให้ดีตำแหน่งโต๊ะทำงานจัดให้เป็นระเบียบนะคะ มาดูคนวันพฤหัสบ้างค่ะ คนวันพฤหัสนะคะ Devil มาเลยนะคะอยากมีอยากได้เนาะ Devil เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความหมกมุ่นมาดูซิจะหมกมุ่นในเรื่องของอะไรนะคะหมกมุ่นในเรื่องของความคิดนะคะหมกมุ่นในเรื่องของการตัดสินใจนะคะยิ่งเครียดยิ่งทุกข์นะคะยิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งเครียดนะคะคิดเยอะคิดมากกังวลทุกเรื่องกังวลทุกอย่างช่วงนี้นะคะบางครั้งนี่เรียกว่ามืดมนหนทางเลยนะสองดาบเนี่ยอยากจะปลีกวิเวกไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะสุงสิงกับใครเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระสิ่งต่างๆดูเหมือนจะถาโถมเข้ามาระวังในเรื่องของอารมณ์ความคิดนิดนึงนะวันนี้นะคะเรียกว่า ระวังควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ดีควบคุมในเรื่องของคำพูดนะคะคิดก่อนการพูดคิดก่อนการลงมือทำหรือคิดในเรื่องของคำว่าก่อนการตัดสินใจนะคะจะเซ็นสัญญาลงนามเอกสารใดๆอ่านให้ดีตรวจทานให้ดีเพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองด้วยนะคะอย่าวู่วามอะไรที่เราไม่รู้เราไม่เข้าใจสอบถามผู้รู้มองหาผู้รู้นะคะอย่าเรียกว่าลดคำว่าทิฐิเนาะในตัวเองนะคะลดคำว่าอีโก้ในตัวเองลงนิดนึงนะคะมันอาจจะส่งผลดีให้กับตัวเรารับรู้รับฟังนะคะ คำติชมคำแนะนำสิ่งต่างๆจากคนรอบข้างบ้างนะคะแล้วก็นำมาปรับปรุงมาแก้ไขพัฒนาตัวเองเนาะมันอาจจะทำให้ความคิดในด้านลบๆนะคะหรือสิ่งที่เราหมกมุ่นอยู่กับความทุกข์เนี่ยมันจะได้คลี่คลายนะคะหรือว่าเบาบางลงนั่นเองค่ะการงานวันนี้ค่อนข้างจะเครียดนะคะในส่วนของงานเรียกว่าเครียดไปหมดอึดอัดไปหมดนะคะบางครั้งคือมันเหมือนกับว่าอาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้ทำอะไรดูไม่เข้าตาหัวหน้างานเลยนะคะดูไม่เป็นที่ถูกใจหัวหน้างานเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ตำแหน่งหัวหน้างานอาจจะมีความฉุนเฉียวนะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเครียดแล้วก็กดดันไปด้วยส่วนในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้มีอิทธิพลของเดวิลก็เรียกว่าใจใหญ่นะคะหมดไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็การเงินเนาะถามว่ามีคนช่วยไหมนะคะถ้าเงินตึงมือมีคนเข้ามาช่วยนะคะแต่อาจจะมีในเรื่องของคำว่า เรียกว่าข้อต่อรองสิ่งต่างๆเข้ามานะคะเรียกว่ามีทั้งคนช่วยแบบมีน้ำใจเนาะแล้วก็คนที่เขาช่วยหวังผลประโยชน์จากเรานะคะ เพราะฉะนั้นการเงินก็ต้องวางแผนให้ดีด้วยก็แล้วกันเนาะจะใช้จ่ายนะคะหรือว่าจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรก็ต้องมีระเบียบวินัยนิดนึงโชคลาภถามว่ามีไหมนะคะมีโชคเข้ามาด้วยค่ะส่วนความรักนะคะช่วงนี้อาจจะมีความหึงหึงหวงหวงความระแวงกันเกิดการกระทบกระทั่งกันนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ไว้ใจกันนะคะก็พยายามสร้างความชัดเจนให้ซึ่งกันและกันก็แล้วกันปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะมันก็จะได้ไม่กลายเป็นบานปลายใหญ่โตส่วนคนโสดมีคนเข้ามาแต่ถ้าถามว่าถูกใจไหมนะ ดูให้ดีก็แล้วกันนะคะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาโสดสนิทหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวตัวเราอาจจะตกไปเป็นบุคคลที่สามมือที่สามของคนอื่นก็ได้ด้วยสุขภาพช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าคนวันพฤหัสจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสายตาแสบตาปวดตาสายตาผ้ามัวความดันไมเกรนบางครั้งเกิดจากความเครียดก็ได้ด้วยนะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ เรื่องที่สงสัยอยู่นั้นจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องถามในสิ่งที่เธอก็รู้ว่าจริงค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขสองและเลขหกค่ะวันนี้คนวันพฤหัสขอพรนะคะ อขอพรกับพระราหูนะคะ แล้วก็ถ้าจะ หรือเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะ หรือว่าให้ทานนะคะกับคนยากไร้นะคะให้ทานกับขอทานให้ทานกับเรียกว่าหมาแมวก็ได้ด้วยนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันพฤหัสค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างค่ะ คนวันศุกร์นะคะไพ่พระสังฆราชนะคะการเรียนรู้นะคะหรือไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่ของคำว่าครูบาอาจารย์นะคะช่วงนี้คนวันศุกร์มีเรื่องราวเครียดๆเข้ามาเหมือนกันนะอิทธิพลของแปดดาบนะคะบางครั้งมืดแปดด้านอาจจะเป็นปัญหาของคนอื่นไม่ใช่ปัญหาของตัวเองนะไปเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนั้นคนนี้แล้วสุดท้ายเรามาเครียดแทนเขามาทุกข์แทนเขานะคะกับปัญหาที่อาจจะไม่ใช่ของเรานะคะแต่เราดันไปดึงปัญหาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นของของตัวเองนะคะเรียกว่าต้องรู้จักที่จะ วางบ้างนะคะกับบางเรื่องบางราวบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรที่ฟังไปแล้วมันทำให้เราทุกข์มันทำให้เราเครียดไม่สบายใจอึดอัดเนาะก็ปิดหูปิดตาบ้างนะคะเอาเป็นบางเรื่องราวก็แล้วกันนะคะเรื่องไหนที่ฟังเข้ามาทำให้จิตตกนะคะความรู้สึกมันจมดิ่งนะคะก็เรียกว่าปล่อยวางผ่านมันไปเนาะไปโฟกัสกับสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าใจฟูหรือมีกำลังใจมากขึ้นวันนี้อาจจะมีในเรื่องของข่าวข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามาด้วยนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะ มีในเรื่องของคำว่าการทำบุญให้กับคนตายอันนี้ก็เป็นการแก้เคล็ดได้นะหรือว่าไปทำศัลยกรรมนะคะฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกนะคะก็ได้ด้วยพวกดาบเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยนะมีปัญหาในเรื่องของหลังกระดูกนะคะเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวหรือบางคนอาจจะเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานใกล้วัดใกล้ป่าช้าก็ได้ด้วยนะคะอิทธิพลของไพ่พระสังฆราชถือว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะเดินทางไปในสถานที่คลินิกโรงพยาบาลนะคะเป็นต้น การงานนะคะ วันนี้เหนื่อยนะ เครียดนะคะ เครียดกับงานเหนื่อยกับงานนะคะ งานเก่าไม่จบไม่เสร็จงานใหม่ก็มีเข้ามานะคะ หัวหน้างานก็กดดันนะคะ ต้องเคลียร์ต้องสะสางนะคะ หรืออาจจะต้องเรียกว่าจบจากงานเก่าเนาะเพื่อที่จะเรียกว่าไปเริ่มต้นงานใหม่ก่อนนะคะ ยังไงก็ในเรื่องของงานก็ตรวจทานดูให้ดีวางแผนวางแผนนะคะ หรือว่าบางอย่างก็ต้องรู้จักที่จะโอนอ่อนผ่อนตามบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าตึงเลยทีเดียวนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบนะคะ หรือตัวเราเองจะคิดไปช่วยเหลือนะคะยื่นมือช่วยเหลือใครก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะ ว่าตัวเราเองจะลำบากหรือเปล่า เดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามาเป็นปัญหาของตัวเราครอบครัวเรานะคะ โชคลาภเนี่ยอยากจะบอกว่าคนวันศุกร์ไม่ค่อยมีโชคนะ สุขภาพนะคะ เหมือนที่บอกเลยนะ นะคะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกเนาะอ่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์บ้างค่ะ เธอควรให้เวลากับครอบครัวบ้างค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขแปดและเลขศูนย์ค่ะ วันนี้คนวันศุกร์แนะนำว่าให้ไปบริจาคโลหิตนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันศุกร์หรือนะคะ เช้ามาใส่บาตรทำบุญก็ได้นะ หรือจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ผู้ป่วยยากไร้นะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการให้การเป็นจิตอาสากับคนหมู่มาก อันนี้ก็จะเสริมดวงให้กับคนวันศุกร์ค่ะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างค่ะ คนวันเสาร์นะคะ เลขหนึ่งมาเลยนะไพ่ดาบนะคะ ความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะ เรียกว่าความเด็ดเดี่ยวนะคะอาอัศวินถ้วยจะทำอะไรก็เรียกว่าใจเย็นๆนะคะ รอบคอบนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆจัดการนะคะ อย่าหุนหันพลันแล่น อย่าฉุนเฉียวนะคะ จะพูดอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจกับการกระทำหรือคำพูดของตัวเองนั่นเองนะคะ ในวันนี้ก็เรียกว่าเหนื่อยนะ หลายๆอย่างเราอาจจะต้องพึ่งพาตัวเอง หรือว่าหลายๆอย่างเราอาจจะต้องทำด้วยตัวเองนะคะ อาจจะเรียกว่าจะไปขอความช่วยเหลือหรือว่าไปพึ่งพาคนรอบข้างบางครั้งเขาก็อาจจะช่วยเหลือเราได้ไม่เต็มที่นะ หรือคนรอบข้างเองบางทีเขาก็อาจจะแบบไม่ได้ว่า จะแบบสะดวกใจนะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างเราก็อาจจะต้องทำด้วยตัวเองรวมถึงงานก็เช่นกันนะคะ เรียกว่าลุยให้เต็มที่ทำให้เต็มที่ไม่ต้องไปกังวลว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอนาคตจะเป็นยังไง ถ้าวันนี้ดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อนาคตต้องดีอย่างแน่นอนให้เราเชื่อมั่นแบบนั้นก็แล้วกันนะคะ ทุกๆเรื่องราวเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่เราจัดการไม่ได้เคลียร์ไม่ได้แต่นะคะ อย่าใจร้อนเท่านั้นเอง ส่วนการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าการเงินนี้ค่อนข้างจะตึงนะคะ กว่าจะได้มาแทบขาดใจกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะก็จะใช้จ่ายอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้ดี หรือวางแผนวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีก็แล้วกัน ขยันเข้าไว้ค่ะ การเงินมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นได้ โชคลาภนะคะ อยากจะบอกว่ามีโชคจากตัวเองมากกว่า ชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นค่ะนะคะ ส่วนความรักวันนี้ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรักนะ แล้วก็ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยเรียกว่าให้กำลังใจกันบ้างนะคะ อะไรที่พูดออกไปแล้วมันเป็นคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันก็พยายามหลบเลี่ยงนะคะ หรือว่านิ่งเฉยบ้างจะดีกว่าเนาะ ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้ดูเหมือนระวังจะไปแอบชอบนะคะ แอบรักคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของแล้วนะคะ อาจจะอกหักได้ด้วยค่ะ สุขภาพคนวันเสาร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เหนื่อยง่ายหอบง่าย บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกระบบปอดด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์บ้างค่ะ ทุกๆวันใหม่คือโอกาสของเธอที่จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิต เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขหก และเลขสามค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ